เด็กสาธิตก็ไม่เว้นนะครับเขายังอยากเรียนมัธยมอยู่เลยนะครับ
ใช่ฮะ
ธนาธร
ธนากร
จึงรุ่งเรือง
กิจจุงรุ่งเรืองจิต มันเดินมาเร็วมันชลมุมอย่างเงี้ยมีโอกาสติดโควิดเขาก็เลยทำให้นี่กั้นแบบว่าต้องหลบตัวอย่างเช่นสถานี A ไปยังสถานี B เวลาในการเดินรถนั้น เฮ้ยถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เป็น vlog อีกวันหนึ่งครับผมวันนี้จะขึ้นมอครับผมเป็นกิจกรรมของสภานิสิตครับนี่ฮะกิจกรรม IDEA to IDOL ครับผมก็เป็นกิจกรรมที่เราจะนำเสนอไอเดียในการแก้ปัญหาต่างๆของมอครับก็วันนี้เราจะไปเสนอไอเดียในการแก้ปัญหารถเมล์มอครับผมก่อนจะเข้ามอทุกครั้งนะครับเน้นย้ำนะครับว่าเราต้องขออนุญาตเข้ามอใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
ขออนุญาตเข้ามอ
อ่าขออนุญาตเข้ามอนี่เราก็จะมีรหัสนี้ขึ้นมาปิ้ง เราก็จะเอารหัสนี้เข้ามอก่อนที่จะอันนี้เราต้องไปขอก่อนขอแบบกรอกแบบฟอร์มอะไรต้องไปโอ้โหยุ่งยากอะกว่าจะกรอกได้แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะกรอกเนี่ยมันจะแบบคัดกรองไงพูดให้มันดูดีบ้างโอเค <laughs> โอเคเดี๋ยวเราขึ้นมอกันเลย ก่อนเข้ามอก็ต้องมาเช็คอินก่อนนะฮะแล้วต้องมาเช็ครอบรถ
กดแล้วนะกดแล้วนะ
ไม่มีรถวิ่งอยู่แสดงว่าระบบมันพัง
ควรอัปเดตรถ
อย่า
ก็ยังกล้าเปิดให้คนดูอยู่
โอ้ยังกล้าเปิดให้คนดูอยู่อะ แต่ตรงนี้จะมีสภาครับผมมีสภา ถ้าใครที่มาร้องเรียนสิทธิ์ต่างๆก็มาร้องเรียนที่นี่ได้นะครับโดยเฉพาะค่าเทอม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่อาคารสงวนเสริมศรีครับผม
ล้างมือหน่อยล้างมือ
คัดกรองคัดกรอง
คุณล้างมือยัง
ยัง
ตอนนี้บ่ายสอง บ่ายสองตรงเป๊ะครับผมตรงเป๊ะเราไม่
ประเด็นก็คือสายนั่นแหละฮะ
เออมามาทันเวลาก็คือสายนั่นแหละก็วันนี้จะมายื่นเรื่องของรถเมล์มอนะครับก็คร่าวๆก็จะมาแบบว่าแบบว่าอะไรครับอ่ะเริ่มก่อนเลยว่า
แต่ว่าให้เขาจัดตารางเดินรถให้
ข้อมูลเนี้ย
นั่นแหละคือประเด็นหลัก
ใช่ก็คือว่าจริงๆมันสามารถจัดได้นะว่ารถจะมาถึงสถานีต่างๆอ่ะตอนกี่โมงใช่ไหมเพราะว่าปัจจัยที่มันสามารถควบคุมได้ก็คือต้นทางใช่ไหมต้นทางมายังปลายทางทุกรอบอ่ะมันจะใกล้เคียงกันถึงแม้นิสิตจะเต็มรถหรือว่านิสิตแค่คนเดียวมันใช้เวลาลงรถอะไรเงี้ยมันแป๊บเดียวนะมันทำให้สามารถควบคุมได้เราก็สามารถทราบได้ว่ารถจะไปถึงสถานีต่างๆตอนกี่โมงจะได้คำนวณถูกไงเฮ้ยรถออกจากสถานีนี้นะตอนบ่ายสองครึ่งนะบ่ายสองเท่าไหร่นะเราสามารถคำนวณเวลาได้อะไรประมาณนี้เว็บไซต์ต่างๆที่มีอยู่ตอนนี้ที่เขาแบบว่าดูเส้นทางเดินรถแบบออนไลน์นะไม่อัปเดตเป็นข้อมูลเก่าแล้วก็ในเว็บไม่มีไม่มีรถเดินอยู่ตอนนี้เออรถปิด จี พี เอส หนีปะกลัวโควิดเนี่ย
ที่คุณบอกว่า bus tran bus transit สำหรับดูการเดินรถนี่มันไม่อัปเดตจริงหรือเปล่า
จริงครับมันไม่อัปเดตครับเมื่อกี้ตอนที่ผมเข้ามาก็ ผมก็ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านชัยศรีครับอร่อยมากครับแล้วก็
คุณกินหยุด
ยังไม่หมดฮะ
คุณกินผัดไทยไม่ใช่เหรอ
อ่ะผมไปกินผัดไทยครับผมเออตอนนั้นจ่ายโอนผมโอนเงินจ่ายฮะผมก็ไม่ได้หลีกเลี่ยงการสัมผัสก็ช่วยลดโควิดครับ
แป๊บนะครับ มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ครับ
กำลังจะโยงครับมันช่วยลดโควิดก็เป็นการ
แป๊บนะครับ
จะให้มอเปิดเร็วขึ้น
แป๊บนึงครับผมขอใส่หัวก่อน
ก็จะทำให้มอเปิดเร็วขึ้นแล้วก็ เดี๋ยวรอบรถไม่อัปเดตครับ
แล้วข้อต่อไปนี่รอรถนานนี่นานประมาณเท่าไหร่
ผมรอตั้งแต่เมื่อวานครับ เมื่อวานตอนสี่ทุ่มรถก็ไม่วิ่งแล้วได้วิ่งอีกทีตอนเช้าอ่ะรอนานมาก
รถมันเลิกวิ่งตั้งแต่สี่ทุ่มไม่ใช่เหรอครับแล้วคุณไปรอทำไม
ก็ก็นานไหมล่ะ
นะครับ แล้วแต่ละข้อที่พูดมานี่คุณจะแก้ปัญหายังไงครับ
ความเป็นจริงคงจะเป็นไฮเปอร์ลูป
ไอ้เป็นโหลใช่ไหม
ทำเป็นไฮเปอร์ลูป
อ๋ออย่างที่คุณธนาธร
ธนากร
ธนากรจึงรุ่งเรืองกิจ
จุงรุ่งเรืองจิต
ที่เขาบอกว่าไปดูไฮเปอร์ลูปที่ประเทศอะไรครับ
อิสราเอล
อิสราเอล แล้วอย่างต่อไปครับที่รอรถนานคุณจะแก้ปัญหายังไง
เออก็คือไม่ต้องรอครับก็คือไม่สมมติว่าเรามีเรียนในมอใช่ไหมฮะแล้วก็ลาอาจารย์เลยไม่ต้องรอ
อ๋อเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดมากครับ
ใช่ครับ
แล้วข้อต่อไปนะป้ายบอกเดินสายรถไม่ชัดเจน
ครับ
คุณจะแก้ยังไงครับ
ก็ไม่ต้องขึ้นรถไง อ่ะ
อ่า
ใช่ครับถ้าเราไม่มาเราก็ไม่ต้องขึ้นรถ ลาออก
ลาออก
ลาออกจากมอนี้ไปเลย
สุดยอด นี่ฮะวิสัยทัศน์ของคุณจักรวาล กาแล็กซี่ เขามีวิสัยทัศน์ดีอย่างนี้นี่นี่ก็ มี น้ำส้มสายน้ำผึ้งตรามาลี มีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระเป็นสปอนเซอร์ให้ครับ
หกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสองเจ็ดสองสามสองคุณไทย ครับ
It's so great
ชื่อบัญชีมงคลคงพิวัฒนาครับ
เอาขึ้นด้วยนะฮะ
อะ
เอาขึ้นเอาขึ้นด้วย
เออไม่
เลขบัญชี
ไม่ตัดออก พูดใหม่ดิพูดใหม่ดิบัญชีอะไรฮะ
หกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสองเจ็ดสองสามสองกรุงธนาคารกรุงไทยพร้อมเพย์ศูนย์หกสามศูนย์หนึ่งเก้าสี่สามศูนย์เก้า
มีพร้อมเพย์ไหมครับ
สนับสนุนได้ครับ
ไทย
แล้วมี คิว อาร์โค้ดไหม
อ่า ไอ้สัส
อย่าอย่าเยอะเกิน ตัวอย่างเช่นสถานี A ไปยังสถานี B เวลาในการเดินรถนั้นมันจะไม่ค่อยคลาดเคลื่อนเท่าไหร่ครับผมไม่ว่าจะเป็นคันไหนเราสามารถกำหนดได้ว่าเมื่อออกจากสถานี A เวลานี้จะไปถึงสถานี B ตอนไหนครับผมแบบนี้เราควรจะทำทุกๆสถานีแล้วก็แจ้งผ่านมอนิเตอร์ที่มีอยู่ตรงนั้นครับว่ารถจะมาถึงตอนกี่โมงอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาจากสภานิสิตแล้วฮะได้กาต้มน้ำมาเป็นของขวัญเป็นของรางวัลเด้อเออถ้าใครที่แบบว่ามีเรื่องอะไรบ้างเพื่อนที่มาหาสภานิสิตได้
นะ เรื่องค่าเทอม
เรื่องร้องเรียนอ่ะก็ร้องเรียนเกี่ยวกับสิทธิ์ต่างๆอะไรประมาณนี้ป่ะ
ร้องเรียน อืมเกี่ยวกับมออยากให้มอจัดการยังไงก็มาร้องเรียนที่สภานี้
ก็เป็นสิทธิของเราเนาะอย่างเช่นเราเห็นว่ารถเมล์มอมีปัญหานะเราเห็นว่าตรงนี้มันมีปัญหานะบ่อน้ำหน้าหอพักเหม็นหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็มาร้องเรียนที่นี่ได้ฮะ
ใช่ กับสภานิสิต
ยากตอนนี้ผมจะไปสัมภาษณ์เพื่อนผมครับว่าหอในมีอะไรดีหอในมีอะไรดีเพื่อน
มีอะไรดีวะ <laughs> อ๋อหอในมีร้านหม่าล่าอร่อยครับ
อะไรไอโบ
ไม่รู้จักมัน
วัดอะไรนะอะไร มันบอกว่าเพื่อนผมบอกว่าหอในแบบว่าเด็กสาธิตน่ารักครับก็ส่วนใหญ่เขามาอยู่หอในแบบได้ดูเด็กสาธิตทุกวันน่ารัก แต่ว่าน่าน่ารักเยอะด้วยวะว่าแล้วทำไมมึงไปอยู่หอนอกไม่ชอบตั้งใจเรียนกูรู้แล้วอยู่หอนอกไม่ชอบตั้งใจเรียนอยู่หอในตั้งใจเรียนเยี่ยม กูจะสอบถามว่าอะไรเป็นของดีในมอครับ ก็คือแบบโรงอาหารเนี่ยมีอะไรดีครับ
อ๋อ เด็กสาธิตครับ
เด็กสาธิต ฮะอะไรนะ อ๋อเพื่อนผมบอกว่าถ้าตอนช่วงที่เขาเปิดเทอมนะแถวเนี้ยเด็กสาธิตนั่งตึมเขาจะมานั่งดูอย่างนี้แหละมาซื้อกาแฟแก้วหนึ่งนั่งจิบชมอะไรอย่างเงี้ยสาวๆจะนั่งเนี่ยเนี่ยแพนกล้องหน่อยแพนกล้องหน่อย นี่นี่นี่เห็นไหมว่างๆแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารใช่ไหมเพื่อนผมบอกว่าเวลามาซื้อข้าวเนี่ยเขาต้องดูว่าร้านไหนมีคิวต่อยาวที่สุดจะต้องไปซื้อร้านนั้นเพื่ออะไรจะได้นั่งดูเด็กสาธิตยาวๆเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองนะครับ
ใช่
ครับ
มันเป็นกลยุทธ์ใช่ไหมอะอะไรนะอ๋อถ้าเกิดว่าเด็กสาธิตนั่งมาคนเดียวอะไรเงี้ยเข้าไปขอเฟซเขาได้เลยก็ต้องขอบคุณคุณวัดนะฮะที่ให้การสัมภาษณ์แล้วแล้วคุณคิดเห็นยังไงกับพฤติกรรมของเขาครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นคนบ้ากามเด็กสาธิตก็ไม่เว้นนะครับเขายังเรียนมัธยมอยู่เลยนะ
ใช่ฮะ
น่าจะปล่อยน้องเขามีอนาคตที่ดีได้ครับตัวเองก็โตแล้วตัวเองก็ไม่ใช่คนดีอะไรขนาดนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ถ้าทุกครั้งที่ผมมากับคุณวัดก็จะดูแลเฮ้ยมึงอย่าอย่ามึงอย่าดูอะไรเงี้ยต้องคอยห้ามคอยอะไรบางทีมันคลั่งอ่ะบอกคุณวัดมันคลั่งขึ้นมามันจะเอาคือจะเอาอ่ะจะเอาคนนั้นกูจะเอาคนนั้นไงผมก็ต้องห้ามอะไรเงี้ย
ครับผม
ผมก็เหนื่อยนะจริงๆก็ต้องเห็นใจผมด้วยนะครับ
มันก็ต้องอยู่ที่จิตสำนึกของคุณวัดด้วยนะครับเออเขาโตแล้วอยู่ปีสองแล้วอายุยี่สิบแล้วบรรลุนิติภาวะแล้ว
ใช่
ยังไปจีบเด็กสาธิตอยู่ก็อาจโดนคดีพรากผู้เยาว์ก็ได้นะฮะผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าจะมีคนแบบนี้อยู่ในสังคมไทยเราด้วย
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ฮะอะอะไรอีกนะ
มันพูดตัวเองล้วนๆ
อะไรอีกนะ <laughs> มีอีกเหรอ <laughs> มีอีกเหรอ อะไรนะ
เรื่องตัวคุณอ่ะ
อ๋อ
ผมว่าเมื่อกี้มันสลับกันหรือเปล่า
กินกาแฟกินกาแฟ
เมื่อกี้เรื่องคุณหรือเปล่า
จบรายการครับ ถ่ายเล่นเลย
คนดังครับคนขายน้ำยังรู้จัก ใครที่ชอบในการกินน้ำปั่นกินกาแฟนะเชิญได้นะ
ใครที่
ร้านแล้วครับร้านแล้วครับ
ร้านชื่อร้านว่ารักกาแฟครับ Love Coffee นะ
ดีดีดีเขาติดตามอยู่แล้วก็
เฮ้ยบังบังชื่อร้าน
ใช่
โอเค
บางชื่อร้านหรือบางสาวๆไอ้วัด
บังชื่อร้าน
ดูเพื่อนผมฮะเมื่อกี้ <laughs> สาวๆเดินมาบอกว่าบังบังใช่
ไปดูในคลิปได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้ว่าผมถ่ายอะไรฮะ
ใช่ ใช่
ดูในคลิปได้
ใช่ผมไม่สำคัญ
ไป ไปเถอะ
ไปไหน
ไม่รู้
ไปไง
ลืมของอ่ะมึงลืมของอ่ะ
ขอบคุณครับ อธิบายหน่อยนี่คืออะไรครับ
เออเขาเรียกว่าเป็นผ้าม่านแบบใหม่ เป็นแบรนด์ของมอพะเยาเอง มีสีสันสีเงิน
อย่าไปจับเดี๋ยวเขาบอกว่าเกี่ยว <laughs> ก็คือมันเป็นการตกแต่งแบบว่าเวลาคนมันเดินมาเยอะใช่ไหมมันเดินมาเร็วมันชลมุมอย่างเงี้ยมีโอกาสติดโควิดเขาก็เลยทำนี่กั้นแบบว่าต้องหลบซิกแซกซิกแซกอะไรมาอย่างเงี้ย
ช่วยให้คนเดินช้าลง
ใช่เพื่อให้คนเดินช้าลงแบบต้องหลบอะไรแบบเดินมาใช่ไหม
ช่วยเว้นระยะห่าง
หลบ อ่ะนะ
ลำบากไหม
ปวดหลังเลยไหม โอเคไป
เดี๋ยวอยู่ลำบาก
ไป เมื่อกี้ไปซื้อพัดลมมาครับผมแล้วก็วัดบอกว่ามันจะเอาสีฟ้าแต่ผมก็จะเอาสีฟ้า
ใช่ฮะ
มันจึงเกิดการแย่งชิงสีฟ้าเกิดขึ้น
คุณจะทำไง
เป่ายิงฉุบ
ของยิ่งฉุกไงครั้งเดียว
ยิงฉุบ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลยไม่เอาสองในสามหรืออะไรก็ช่าง
อ่ะมา
ครั้งเดียวเลย
อ่ะ พวกกูกลับหลังหันแล้วก็เป่าเออโชว์ไว้แล้วก็ชูขึ้นดีกว่า
อ๋อ
หนึ่งสองสาม เห็นไหม สีฟ้าเป็นของผมอะ
แม่งเล่นลิ้นไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไปให้มึงสีฟ้า เอาสีส้มก็ได้คุณผู้ชมก็ดูเอานะฮะจริงๆอ่ะคุณผู้ชมดูเอาแล้วก็ผมชนะแล้วไปถล่ม ไอ จี มาด้วยนะครับขึ้นตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวปิดไอจีทิ้งละ
ไอ จี ของช่างกล้องวันนี้ครับผมนี่ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะฮะ
ไอจีมึงอ่ะ
โชว์ก่อนหนึ่งสองสามชูขึ้น
ชูขึ้น
ใครชนะวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอา ใครชนะไม่พวกกูไม่ได้ตกลงกันก่อนไหมว่าใครชนะเอาใหม่ไม่ต้องตกลงกัน
กูเนี่ย
กระดาษกับค้อนเออชนะกระดาษชนะเหรอ
ก่อน ไม่ใช่มันมันต้องมีกฎเกณฑ์ของเราเองเอาใหม่คุยคุยกันก่อนกรรไกรกับค้อนใครชนะ
คอน
กรรไกรกับกระดาษกรรไกรชนะกระดาษกับค้อนกระดาษชนะกรรไกรกับค้อนค้อนชนะเอาใหม่
คอน มึงถามไปแล้วไหมเหรอเล่นลิ้นไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่รู้
มันเล่นลิ้นว่ะ
กูไม่รู้เอาใหม่
มันเล่นลิ้นว่ะ
อ่ามา
เอาไงกับมันดีวะมันเล่นลิ้นอ่ะ
ไม่ กูไม่รู้ไงเอาใหม่อ่ามา
มันเล่นลิ้นว่ะ
คราวนี้ของจริงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ไม่มีคลิปหน้าเดี๋ยวไปอ่างต่อ
ปิดปิดคลิป
เดี๋ยวไปอ่างต่อไม่ปิดเดี๋ยวไปอ่างต่อ
เฮ้ย จบแล้วจบ
คลิปดิ
ไม่ปิดเดี๋ยวไปอ่างต่อ ยังไม่ปิดเดี๋ยวไปอ่างต่อ
จบละ